สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Swiss Life นะคะ วันนี้พบกับหนูหนูชะโลธรค่ะ วันนี้นะคะหนูออกมาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ เป็น เป็นอยู่ที่เมือง ชื่อเมืองว่า ชื่อเมืองว่าอะไรคะ
Oeschinensee
เราจะมาเที่ยวที่
ข้างบน
Oeschinensee แต่ว่ามันชื่อเมืองว่า Kan Kandersteg Kandersteg นะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่ใส่วิธีการมาให้นะคะ วันนี้ก็ขับรถมา แล้วก็สามารถจอดรถที่ลานจอดรถตรงข้ามกับทางขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นขึ้นกระเช้าขึ้นไปบนเขานะคะ เพื่อไปดูดูวิวเขาแล้วก็ดูทะเลสาบกันเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ
Video, video, video.
อาหารเช้านะคะ วันนี้ พี่เพเตอร์ พี่ไฮดี้ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เอ่อกระเช้านะคะที่จะขึ้นไปดูเออร์ Oeschinensee นะคะ ก็จะรอบแรกก็คือแปดโมงครึ่งนะคะ รอบสุดท้ายคือหกโมงเย็นเนาะ แล้วก็สำหรับค่าขึ้นนะคะ คือเราสามารถซื้อแบบเป็น one way ได้นะคะ ก็คือเราจะเดินขึ้นหนึ่งขาหรือเดินลงหนึ่งขานะคะ แต่ถ้าเราจะทั้งขึ้นทั้งลงโดยใช้กระเช้าขึ้นแล้วก็ลงด้วยกระเช้าเนี่ยก็คือสามสิบฟรังก์ต่อหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่สามสิบนะคะ <coughs> เด็กสิบห้าฟรังก์นะคะ ก็
เราก็จะขึ้นไปเด้ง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 ขึ้นไปตรงนี้
เพื่อที่จะไปดู
แล้วพี่ก็จะนั่งโรเล่นบานลงมาใช่ไหมพี่
เซ
แต่ว่าเรามี ticket แล้ว
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นเครื่อง สามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือว่า
หรือว่าเครดิต
บัตรเงินสดได้ <laughs> ถ้าใครไม่มีบัตรมานะคะ
หรือว่าเครดิต
ก็จะซื้อตั๋วที่นี่ได้
ไปดูนี่ค่ะ นี่
เรากำลังจะขึ้นกระเช้าแล้วนะคะ รอด้วย ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ด้านบนก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็วิวแบบภูเขา เต็มๆเลยนะคะ สวยงามมาก ฮัลโหล พอลงจากกระเช้าแล้วนะคะ ถ้าเราจะต้องไปเดินต่อไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะไปเจอทะเลสาบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นที่ทะเลสาบกัน ป้าบรรยายความงามหน่อยได้ไหมคะป้าเกด
มันสวยเกินความบรรยายอะค่ะ มันต้องมาเจอเองอะค่ะ
ต้องเจอเองเนาะคือรูปถ่ายบรรยายความงาม
อืม มันสวยเกินความบรรยายมากอะ
ได้ไม่หมดด้วยรูปถ่ายนะคะ
คือ
เออจริง ถ้าจะพายเรือนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ยี่สิบแปด ฟรัง แล้วก็ครึ่งชั่วโมง สิบเจ็ด ฟรังนะคะ ถ้าวันที่อากาศดีก็สามารถพายเรือออกไป กลางทะเลสาบได้เพื่อไปดูน้ำตก ตรง หน้าผานะคะ
สนุกไหมคะ ลูกทัวร์สนุกไหมคะ
ทริปเที่ยวสุดสัปดาห์ของหนูกับครอบครัวสั้นๆก็จบลงแล้วนะคะ ทุกครั้งกับการเดินทางเราก็จะได้ข้อคิดและก็ประสบการณ์กับทริปนั้นๆนะคะ ครั้งนี้หนูก็ได้ข้อคิดว่าเราทุกคนอยู่บนโลกใบนี้มีเวลาจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีจำกัด เราก็ควรใช้ใช้เวลาที่เรามีนั้นให้มีคุณค่ามีความสุขกับคนที่เรารักให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่ใจดูแลกันซึ่งกันและกันให้ดีที่สุด ถ้าเราผิดใจหรือทะเลาะกันก็ให้อภัยอีกฝ่ายให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ ชีวิตใช้เวลาที่มีอยู่จำกัดนั้น ให้มีความสุขกับครอบครัวและคนที่เรารักอย่างมีความหมายแล้วมีคุณค่าที่สุดนะคะสก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ดูคลิปจนจบ แล้วก็หวังว่าจะแฮปปี้กับการดูคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ